<laughs> เป็นตำนานเป็นสัญลักษณ์ไปนะครับสูบมาเยอะ 40 กว่าปีทุกวัน <laughs> เวลามันสูบบุหรี่นะโอ้มันโง่เหมือนเราแต่ก่อนเลยใช่ไหม <laughs> อันหนึ่งที่ตัวที่ทำให้เรารุงรังมากอ่ะก็คือเรื่องบุหรี่เริ่มได้ไง เพื่อนมั่ง รุ่นพี่มั่ง โดยความอยากของตัวเองมั่งผสมผสานเข้าไปนะครับตั้งแต่เป็นนักเรียนน่ะ พอหาเงินหาทองเองได้ก็พัฒนามาเป็นวันละครึ่งซอง วันละซองนี่ต่อมาก็พัฒนามาวันหนึ่ง2 ซอง3 ซองทีนี้ซื้อเป็นลังเลยสูบบุหรี่มากสูบบุหรี่จัดมากนะในห้องทำงานก็สูบเดินไปไหนก็ต้องสูบบุหรี่ในตลาดก็สูบในห้องก็สูบสมัยนั้นน่ะ เครื่องมือความสะดวกในการสูบบุหรี่มันมากก็เลยสูบบุหรี่จัดมาก ป่วยครั้งแรกนอนแอบสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลครับบุหรี่อยู่ใต้หมอนนู้น <laughs> เพราะไม่คิดจะเลิก มันคนพูดให้เลิกเยอะ มาตอนคิดจะเลิกตอนนั้นไม่สบายครับ พอไม่สบายก็คิดว่าเรายังไม่อยากตายนะเราอยากจะอยู่กับลูกกับหลาน อยากจะอยู่กับลูกศิษย์ลูกหาได้กินของอร่อยๆที่ตัวเองชอบไม่มีใครบังคับเราไปเดินซื้อมาเอง เพราะงั้น เลิกซะ พอนึกจะหยุดหยุดตั้งแต่วันนั้นเลยครับ ไม่มีใครมาขอร้องบังคับอะไรเลย ไม่มีลงแดง และไม่มีอยากรู้สึกอยากอีกเลย เลยทำให้ทุกอย่างอยู่ที่ใจถ้าใจมันอยากจะเลิกมันเลิกเลย ไม่เห็นมันติดอะไรใช่ไหม <laughs> ทีนี้เริ่มต้นยังไงในการเลิกนะก็เริ่มต้นจากการไม่สูบครับ ทำใจได้ว่าฉันจะเลิกสูบบุหรี่แล้วจบเลยครับเวลามันสูบบุหรี่นะเคยโง่เหมือนเราที่เคยโง่มาเหมือนอยู่เนี่ยจนเดี๋ยวนี้ครับ ไม่สูบอีกเลย ตอนนี้เราเลิกมา7 ปีแล้วครับ แล้วไม่คิดจะสูบอีกเลย คือเมื่อเลิกสูบบุหรี่ได้นะ คือนอกจากร่างกายเราจะดีแล้วเนี่ยแต่สิ่งที่อื่นๆที่ดีตามมา สังคม เพื่อนฝูง ลูกศิษย์ลูกหา ลูกหลานมาหอมแก้มตาอย่างเงี้ยนะฮะคนที่มาพูดคุยด้วยก็รู้สึกสบายใจ อันที่สองถัดมานะครับนะไม่สกปรกทั้งที่บ้านทั้งที่ทำงานหรือร่างกายตัวเองไม่สกปรกจึงตามมานะมีเงินเหลือได้เก็บเงินเก็บทองไม่เปลืองอะนะครับโอเคแล้วหลายๆเรื่องนะที่ดีขึ้นนะครับ ขอกำลังใจให้คิดถึงคนที่อยู่รอบตัวเรา คนที่ปรารถนาดีเราว่ายังอยากให้เราอยู่เป็นเพื่อนเขาเป็นร่มโพร่มไทร เป็นที่พึ่งพาอาศัยคิดถึงความสำคัญของตัวเอง เป็นกำลังของครอบครัว อยู่เป็นขวัญใจของลูกหลานจึงจะเป็นกำลังของสังคมของประเทศชาติ แล้วเลิก คิดว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับตัดใจให้แข็งฉันจะเลิกสูบบุหรี่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจบเลย ขอเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนการเลิกสูบบุหรี่ครับ